สวัสดีครับผม สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกๆ ท่านครับ มาพบพ้อกับช่องอีสานม่วนคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ดึกจักหน่อยครับผม เป็นเวลาเกือบ 3 ทุ่มครับผม พอดีผมไปส่งของมาครับ เอานกไปต่อไว้ครับผม เป็นนกฝึกตัวใหม่ครับผม ของค่ายของผมครับ เป็นชื่อว่าเจ้ามนต์แคนครับผม เป็นนกสองกุกใหม่ครับ นกตัวนี้เสียงน้อยครับ เสียงน้อยหองๆ ครับ คารมนิดๆ ครับ ฝึกครั้งแรกครับ ออกฝึกวันอังคารครับผม ฝึกเอาฤกษ์เอายามครับ ครั้งนี้ออกฝึกจริงครับผม พาขี่รถไปโรงงานนำครับผม เป็นระยะทางประมาณเกือบ 4 กิโลครับ เอาไปต่อไว้ครับผม ต่อไว้สาวเดียวครับ สุดท้ายแล้วก็จัดเชลยผมแล้วครับผม เป็นแต้มแรกของเขาครับ อยู่บ้านนี่บ่ค่อยขันครับผม เป็นนกขันแบบ อยู่บ้านนี่คือขันแบบ ขันเล่นๆ หัวๆ นะครับ คือจั่งนกบ่เป็นตาคือนะครับ เว้าภาษาเฮาเนาะครับเนาะ แต่เวลาเอาเข้าเพนียดแล้วออกป่าครับผม เขาละเฮ็ดดีครับผม ผมไปนั่งฟังอยู่แป๊บหนึ่งครับ ก่อนสิเข้างานเนาะครับเนาะ ครับ บ่รู้ว่านกตัวนี้ นกป่าเชลยตัวนี้ มันจะเป็นเชลยเสียงกลางไปไงครับ เป็นป่าเดียวกันกับเจ้าถุงเงิน เจ้าถุงทองผมครับผม ซึ่งนกป่านี่เลี้ยงขึ้นทุกโตครับ เป็นต่อทุกโตครับ เว้าได้เลยครับผม เพราะว่าเจ้าถุงเงินก็อยู่อยู่ครับ แต่ว่าเจ้าถุงทองอันเสียไปแล้วครับผม เสียดายอย่างคักเลยครับ เป็นนกปักธรณีครับผม ช่วงนั้นมันอากาศหนาวครับ บ่ได้เอาผ้าคลุมครับ สงสัยจะหนาวครับ ตกคอนครับ กลับมาจากภาคใต้ครับ ก็เลยเสียเจ้าถุงทองไปครับ ตอนนี้เหลือแต่เจ้าถุงเงินครับ ครับผม วันนี้ผมก็ได้เชลยป่านั้นมาอีกโตครับผม ติดโดนแล้วครับผม นี่เอาผ้าห่อไว้ครับ เดี๋ยวสิเอาเชลยให้เบิ่งครับ ก็ว่าสิบ่ถ่ายแล้วเนาะครับ ก็เลยอดใจบ่ไหวครับ ซึ่งผมก็ดีใจอย่างแฮงครับ ที่ได้นกเชลยป่านี้ครับ แล้วก็เป็นนกฝึกตัวใหม่ผมครับ ตัวนี้ยังบ่ได้เปิดโตครับ นกตัวนี้เป็นป่าเดียวกันกับเจ้าศรเพชรครับผม เสียงเหมือนกันครับ ต่างกันตรงเจ้าศรเพชรมีคูอ่างครับ แต่ว่าเจ้ามนต์แคนบ่มีคูอ่างครับ แต่ว่าขันโยนเหมือนกันครับ เหมือนกัน เฮ็ดเหมือนคล้ายๆ กันเลยครับผม ผมก็เลยยังบ่ได้เปิดโตครับ นกตัวนี้คามเกือบจุดากครับ เกือบสิจุครับ เหลืออีกนิดเดียวครับ จุดากครับ คามนกตัวนี้ ผมก็เลยยังบ่เปิดโตครับ กะว่าสิเอาไว้เล่นครับผม นกตัวนี้ กะสิคัดไว้เล่นครับ เผื่อมันดีก็สิแบ่งปันอาจารย์ไปเล่นครับผม หากบ่ดีก็บ่กล้าแบ่งปันอาจารย์ครับ อาจารย์ใหม่หรืออาจารย์เก่าเข้ามาติดตามช่องของผมก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องอีสานมักม่วนแชนแนลมาโดยตลอดครับผม ซึ่งผมก็สิมีการแบ่งปันนกอยู่ครับ หลังจากนี้ไปครับ เพราะว่านกก็สิเข้าฤดูกาลออกฝึกนกเรื่อยๆ ครับ หลายๆ ตัวครับผม หากตัวใดดี ผมก็สิเปิดแบ่งครับ หากตัวใดบ่ดีบ่ผ่าน ผมก็สิเก็บไว้ครับ บ่กล้าแบ่งปันให้อาจารย์ไปเล่นครับผม เราก็ต้องแบ่งปันสิ่งดีๆ สู่ซึ่งกันและกันครับผม เอาความจริงของนกมาเว้ากันเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาแบ่งปันไปแล้วครับ เฮาบ่ได้ที่สิหลอกแบ่งปันครับ เฮาก็ต้องเอาความจริงมาแบ่งปันกันครับผม เดี๋ยวผมสิเอาเชลยมาให้เบิ่งครับ รอสักครู่ครับผม เชลยตัวนี้อาจจะเมื่อยครับ อ่อนล้าครับ บ่รู้ว่าสิไหวบ่ครับผม ผมก็ลุ้นอยู่ครับว่าให้เขาจั่งใดครับ ผมก็มันเจ็บหลายเนาะครับเนาะ มันติดโดนนะครับเนาะ เพื่อผมสิกลับมาจากส่งของก็เป็นเวลาเกือบ 3 ทุ่มครับผม มาถึงก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ได้ย่างไต่ไฟไปเอาครับ มืดๆ ค่ำๆ ครับผม อยู่กลางทุ่งนาครับ ไปฮอดติด ดีใจว่าซั่นครับผม ดีจั่งใดมาเบิ่งเชลยนำกันนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดครับผม ครับผม กรงเตรียมใส่เชลยครับ ถอยลูก ไปพุ้น เอาครับพี่น้อง เชลยป่านี่ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดผมก็เลี้ยงครับ เชลยป่านี่ เพราะว่าได้มาเลี้ยงแล้วเป็นดีครับ ไปพุ้นลูก ครับ ตื่นมาจักหน่อยครับผม ครับ เบิ่งตัวตนนำกันครับ นี่ครับ ผลของการเนี่ยทิ้งไว้ครับ ติดโดนครับ เห็นไหม เจ็บครับ งามพร้อมเลยครับ เชลยตัวนี้ครับ ผมบอกเลยครับ มีลายปีกครับ สีออกสวยงามแฮงครับ ถ้าเป็นตัวเสียงกลางไปไง ตัวที่มาเถียงผมฟังไว้เมื่อเช้านะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ เป็นนกคิดว่าเพิ่งถ่ายขนครับพี่น้อง เบิ่งขนหางยังบ่สุดครับ เดี๋ยวผมสิให้กินน้ำครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจสิบ่รอดครับ ผมจับเบิ่งตะเกียบแล้วครับ ตัวผู้ครับผม ก้อยก็ใหญ่ครับ แข้งออกสีกุ้งๆ ครับผม ถือว่างามครับเชลยตัวนี้ สนับปีกเขาแน่นดีครับ เจ็บช้ำครับ ตัวนี้ก็ขอให้รอดนะครับเนาะ แล้วก็รอดจั่งว่ากันอีกเรื่องครับ เป็นขนขี้เหล็กครับผมพี่น้อง ลายปีกงามแฮงครับผม ครับ เป็นแต้มแรกครับ ของเจ้ามนต์แคนครับผม งามครับผม ผ่านแล้วครับผม สุดยอดครับ นกฝึกตัวใหม่ของผมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ติดตามไว้ครับผม เดี๋ยวผมสิแบ่งปันนกดีๆ ไว้ให้อาจารย์ได้เล่นนำอยู่ครับผม ผมต้องเป็นคนคัดก่อนครับผม ออกฝึกออกต่อครับว่าดีบ่ดีครับผม บอกไปตามเนื้อผ้าเลยครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ